สวัสดีวันปีใหม่พา
ขอเชิญพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญร่วมบวชชีพราหมณ์สวดมนต์ข้ามปีสวดมนต์เสริมปัญญาสวดมหาพุทธาภิเษกเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทำบุญทอดพระป่าสามัคคีสมทบทุนสร้างศาลาวิหารหอพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรหรือพระแก้วมรกตองค์จำลองณวัดจันทรังษีวรารามบ้านโนนยางบ้านดอนเม็กตำบลนาดีอำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคาย วันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมปีนี้เวลา สิบห้านาฬิกาเปิดรับลงทะเบียนบวชชีพราหมณ์เวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ร่วมปล่อยโคม หนึ่งพันเก้าสิบเก้า ดวงตักบาตรพระกำลังเก้าพระสงฆ์เก้ารูปเพื่อเป็นสิริมงคลและความเจริญก้าวหน้าในปีใหม่ จองเป็นเจ้าภาพน้ำดื่มน้ำปานะเจ้าภาพโรงทานอาหารติดต่อสอบถามบริจาคได้ที่เพจวัดจันทรังษีวราราม เฟซบุ๊ก วัดจันทรังษีวรารามหรือพระมหาปัญญาปุญญภาโค เลขานุการเจ้าคณะอำเภอเฝ้าไร่โทร ศูนย์ เก้า แปด แปด เจ็ด สี่ แปด ห้า ห้า หก ดังนั้นเพื่อความเป็นสิริมงคลในวันปีใหม่ พุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญทั้งหลายร่วมสวดมนต์ข้ามปีวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมปีนี้ ขอท่านทั้งหลายจงประสบสุขสมหวังในวันขึ้นปีใหม่เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธรรมสารสมบัติทุกท่านทุกคนเทอญขอขอบคุณอนุโมทนาบุญมาณโอกาสนี้